ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับสวิตช์ของแบรนด์ HMX กันใช่ไหมครับ อาจจะเคยเห็นอย่างเจ้าตัว Sinhai หรือว่าตัว Cloud โดยเฉพาะสาย Custom Keyboard นี่คือแบรนด์ที่มาแรงมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยถือว่าเข้าถึงได้โคตรง่าย วันนี้ผมก็มีสวิตช์ซีรีส์ใหม่ 4 รุ่น 4 character ของเขามาแนะนำกันครับ แต่ว่าอยู่ใน type เดียวกันก็คือ Linear ไม่ว่าวันนี้คุณผู้ดูจะเป็นสาย Thock สาย Creamy หรือจะเป็นสาย Clacky นะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน สวิตช์ที่นำมาแนะนำในวันนี้นะครับ จะมี 4 รุ่นก็คือตัวเกม 1989 Classic Joker FJ 400 แล้วก็ KD 200 นั่นเอง ผมจะขึ้นสเปคคร่าวๆให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับ จะได้เห็นว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากๆเลยทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องต่างกันอย่างแน่นอน แต่ต้องบอกก่อนว่าสวิตช์ทั้ง 4 รุ่นนี้นะครับ ในเรื่องของโครงสร้างการออกแบบอะไรของเขาเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกันไปแทบทั้งหมดเลย ยกเว้นบางตัวนะครับที่จะมีความต่างแบบนิดๆหน่อยๆ และที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือตัวสีที่เขาออกแบบมานะครับจะออกไปในทางแบบเรโทรหน่อยๆ แบบ 80 90 อะไรอย่างนี้นะ อย่างตัวเนี้ยเกม 1989 เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนเห็นเจ้าตัว Famicom หรือว่าเป็นพวกแบบเกมบอยแบบรุ่นขาวดำอะไรอย่างนั้นเลยนะคือจากกล่องที่เขาให้มาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวตกแต่งโต๊ะได้แบบโคตรดีเลย เขาจะออกแบบมาคล้ายๆกับว่าเป็นตัวกล่องเก็บฟิล์มอะไรพวกนั้นนะใครสายเรโทรนี่ห้ามพลาดเลยจริงๆ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะฟังเสียงอย่างเดียวนะครับผมก็แนะนำให้เลื่อนไปที่ท้ายคลิปเลยนะครับผมได้ทำการ typing test ไว้ทั้งหมดแล้วทุกตัวเลย แต่แนะนำว่าให้ฟังกันหน่อยก็จะดีนะครับจะได้เข้าใจตัวสวิตช์มากขึ้น และถ้าจะให้อธิบายเรื่องเสียงจากที่ผมได้ยินจากหูผมเนี่ยนะถ้าให้เพื่อนๆเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมจะขอแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกันแบ่งเป็นตัวเลขนะครับนั่นก็คือเลข1เนี่ยจะเท่ากับสาย Creamy 5.5 จะเป็นสาย Thock ส่วน 10เนี่ยจะเป็นสายแบบ Clack ไปเลยไล่ตามโทนเสียงต่ำไปยันโทนเสียงแหลมเลยย้ำว่าอันนี้ไม่ได้จัดเรียงตามความชอบนะครับเป็นแค่การเรียงของโทนเสียงเท่านั้นนะซึ่งเสียงในคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันออกไปในเรื่องของคีย์บอร์ดที่ผมลองในวันนี้กับคีย์บอร์ดของเพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของไมค์ในการอัดเสียงด้วยนะครับอาจจะมีการแตกต่างกันไปแบบสักเล็กน้อยนิดนึงนะผมก็พยายามที่จะเอาไมค์ให้ฟังหลายๆตัวแล้วกันนะแล้วเขาบอกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสวิตช์เรโทรพวกนี้เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Keypro เลยนะครับเขามีรองรับให้ทุกสวิตช์ที่เอามารีวิวในวันนี้เลยแต่เข้าโฆษณาแบบงงๆกันไปเลยดิแฮะ ขอเริ่มจากเจ้าตัวเกม 1989 Classic ก่อนเลยละกัน ตัวนี้เนี่ยจะให้น้ำหนักกดที่ไม่ได้หนักมากนะครับ จะออกไปทางแบบว่ากลางๆซะมากกว่า ถ้าใครเคยกดเจ้าตัว Cherry Red Switch หรือจะเป็นพวกแบบ Gateron Pro Yellow อะไรพวกนี้เนี่ยน้ำหนักกดมันจะประมาณเดียวกันเลย แต่ด้วยวัสดุของเขาทำให้ feel กดของเขาเนี่ยมันจะออกไปในทางแบบว่าออกหนึบๆนิดนึง เสียงจะแบบไม่ได้ดังมาก แล้วก็ออกไปทางแบบ creamy หน่อยๆ ไม่หน่อยอ่ะก็ออกไปทาง creamy เลยนะคือเขาจะเน้นไปในโทนเสียงแบบต่ำไปเลยอ่ะต่ำสะใจเลย จริงๆแล้วเนี่ยเสียงมันจะออกเกือบไปทาง silent แล้วด้วยซ้ำนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เงียบเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับคือถ้าจะให้จัด rank เจ้าตัวเกม 1989 Classic ตัวนี้นะครับผมจะให้อยู่ที่เบอร์ 1 เลยนะครับก็คือแบบ creamy จัดๆต่อมาคือ KD 200 ตัวนี้นะครับลักษณะ feel กดของเขาเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักกดก่อนแล้วกันอันจริงเรื่องน้ำหนักกดเนี่ยมันแทบจะคล้ายๆกันทุกตัวเลยนะครับก็คือ 45 กรัม 50 กรัมประมาณนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวสวิตช์ของเขานะครับใช้สปริงเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับนั่นก็คือ 22 มิลลิเมตรน้ำหนักกดมันก็เลยไม่ได้ดูแตกต่างอะไรกันมากขนาดนั้นเนาะแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือ 45 กรัมนั่นเองแต่ถ้าด้วยเรื่องของเสียงแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยความแตกต่างของเขาคือตัว stem ที่เขาใช้นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ stem แบบ long pole นะครับตัวก้านของเขาเนี่ยมันจะออกยาวกว่าสักนิดนึงนะรวมถึงตัววัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นตัว LY นั่นเองซึ่งตัว LY เนี่ยเขาเคยใช้มาแล้วกับตัว HMX Cloud อยู่แล้วนะครับโทนเสียงที่ได้ของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเลยออกจะไปทางแหลมซะมากกว่านะครับออกไปทาง crack แบบจ๋าๆเลยนะถามว่ามีโทนต่ำเล็กๆน้อยๆไหมก็ ถือว่ามีนะแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรเท่าเสียงแหลมนะครับถ้าจะให้เทียบก็คือมันจะคล้ายๆตัว Cloud นั่นแหละนะตัวนี้ผมก็เลยจัดอยู่ในโทน crack นะครับถ้าให้จัด rank แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่สักประมาณ8แล้วกัน ตัวถัดมานะครับผมขอมัดรวมเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว FJ 400 แล้วก็ตัว Joker นั่นเองที่เอามารวมกันเนี่ยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วในเชิงของ character เสียงเนี่ยเขาจะค่อนข้างคล้ายกันมากๆเลยนะทั้งเรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องของน้ำหนักกดเลยนะครับคล้ายกันมากๆเอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกอะผมแทบแยกไม่ออกเลยนะครับระหว่าง2ตัวนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังมีความต่างอยู่เล็กๆน้อยๆนะน้ำหนักกดของ FJ 400 เนี่ยมันจะอยู่ที่50 กรัมนะครับส่วนตัว Joker เนี่ยจะอยู่ที่45 กรัมซึ่งถ้าเมื่อเทียบกันตอนกดแล้วเนี่ยมันก็แทบไม่ได้ต่างกันเห็นได้ชัดอะไรขนาดนั้นแต่ที่ชัดเลยน่าจะเป็นเรื่องของตัว Travel ซะมากกว่านะครับตัว FJ 400 ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ Travel ที่ค่อนข้าง มากกว่าเจ้าตัว Joker ตัวนี้นะครับมันต้องใช้ระยะกดที่มากกว่านิดนึงซึ่งตัว Joker เนี่ยมันจะไม่ได้กดลึกเท่าตัว FJ 400 ส่วน feel กดตัว Joker เนี่ยมันจะให้ความ snappy ซะมากกว่าโดยรวมแล้วเจ้าตัว Joker เนี่ยก็เลยติดเสียงทุ้มที่มากกว่า FJ 400 สักนิดหนึ่งนิดเดียวจริงๆแต่ทั้งสองตัวนี้ผมขอจัดให้อยู่ในโทน Thock ละกันนะครับถ้าจัด rank แล้วเนี่ยเจ้าตัว Joker เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.5 นะครับส่วนตัว FJ 400 จะอยู่ที่ประมาณ 5.5 คือมันแบบใกล้กันมากๆจริงๆเลย น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวซีรีส์ HMX 80 Retro อันนี้นะครับ จัดว่าเป็นสวิตช์ที่ดีมากๆ และย้ำอีกครั้งว่าตัวเรื่องของราคาเนี่ยถือว่าเข้าถึงได้ง่ายโคตรๆเลย ซึ่งผมถือว่าแบบมันไม่แพงเลยเว้ย ถ้าเทียบกับสวิตช์แบบแบรนด์ดังๆต่างๆใครที่แบบจ้องกำลังจะเปลี่ยนสวิตช์ใหม่ หรืออยากจะหาโทนเสียงใหม่ให้กับบอร์ดของคุณเนี่ย อันเนี้ยถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยนะฮะ ซีรีส์นี้เนี่ยเขาจัดมาให้แบบทุกโทนเสียงจริงๆ ใครสนใจก็ร้าน Keypro ได้เลยนะครับอ๋อลืมบอกว่าใน1กล่องเนี่ยเขาจะมีให้ที่ 35 สวิตช์ด้วยกัน สามารถไปจับจองกันได้แล้วนะครับ หรือว่าจะรอไปโชว์รูมของเขาก็ได้นะครับ Keypro ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ โอเค ใครคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ไปฟังเสียงกดเกิน